กษตรยั่งยืนมาติดตามผลการทำงานของ3เกลอเวอร์แพนสูตรใหม่ ซึ่งประกอบไปด้วยครับเวอร์แพนอะมิโนเวอร์แพนไคโตซานสูตรโอลิโกแซคคาไรด์ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจ และสารปรับปรุงดินครับตราหญิงเกษตร วันนี้เราอยู่ที่หมู่ 2 ครับตำบลบ้านซ่องอำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานี ที่นี่ครับเจ้าของเขาเป็นคุณครูครับ แล้วเขาบอกว่าสิ่งที่เขาได้รับนั้นก็คือว่าคนที่ดูแลสวนบอกให้เธอใช้3เกลอเวอร์แพนสูตรใหม่ เธอก็ใช้มาโดยตลอด เธอมีทุเรียนหมอนทองครับอยู่240 ต้น อายุ 6 ปี 6 เดือน เธอบอกว่าใช้ครั้งแรกก็ติดใจ เพราะว่าช่วงทำใบใบก็งามเหลือเกิน ช่วงทำดอกดอกก็ดีมาก ช่วงทำผลผลก็มาเต็มตอน 2 ปีที่แล้ว เธอบอกว่าได้มาถึง 15 ตัน ปีนี้ครับ เธอเริ่มต้นใช้สูตรใหม่ นวัตกรรมใหม่นะครับเมื่อเดือนพฤศจิกายน 2567 ใช้มาถึงขนาดนี้มีนาคมนี้ก็เกือบ 5 เดือน เธอบอกว่าทำใบเหมือนเดิม แต่ใบกลับไม่เหมือนเดิม ใบหนาใบมันสะสมอาหารได้ดี และเธอยังบอกอีกครับว่าขนาดเนี้ยเป็นดอกแล้ว 240 ต้น เต็มทุกต้น เธอบอกว่าจะไว้แต่ละต้นแต่ละต้นเนี่ยนะครับถึง 70-80 ลูกต่อต้นทีเดียว เธอบอกว่า 240 ต้นเนี่ย เธอบอกน้อยๆก็ 30 ตันละค่ะ เป็นอย่างไรมาพบกับคุณครูท่านนี้ครับ เจ้าของสวนและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับ สวัสดีทั้งสองท่านครับ
นี่ค่ะ
โอ้โห คุณครูครับช่วยแนะนำพี่น้องเกษตรกรด้วยครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อครูอาภรณ์ใส่เกลือหรือ ที่เขาเรียกกันว่าครูแอ๋วนะคะ
ครับครูแอลนะผมขออนุญาตเรียกด้วยนะครับครูแอลครับ
ค่ะ
และอีกท่านหนึ่งที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับ
ค่ะพันธิตามากแก้วนะคะนัดค่ะ
ครับผมที่ปรึกษาครับในฐานะที่พาผมมายังสวนครูแอลแห่งนี้
ค่ะ
เริ่มต้นด้วยเป็นอย่างไรครับถึงพามาอย่างที่นี่ครับ
ค่ะก็คือเมื่อ2 ปีที่แล้วนะคะด้วยที่ว่าคนงานครูแอ๋วนะคะก็ได้ติดตามเฟซลุงไก่นะคะว่าสนใจคู่หูมหัศจรรย์เราก็ลงพื้นที่มาเยี่ยมสวนนะคะซึ่งตอนนั้นปีแรกผลผลิตได้หลักแสนแล้วก็หลังจากใช้ก็อย่างที่ว่า15 ล้านต่อฤดูกาลค่ะ
15 ตันไหมครับ
15 ตันค่ะ15 ตันนะคะจะเพิ่มยอดให้ครูแอ๋วแล้วนะคะปีนี้สงสัย15 ล้านแน่นอนนะคะค่ะนะคะประมาณนี้ค่ะ
ครับผม 15 ตัน ตอนที่เริ่มใช้ครั้งแรกก็ได้มา15 ตันเลยนะครับ
เริ่มแรกใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้เริ่มใช้สูตรนวัตกรรมใหม่แล้ว
ใช่ค่ะ
ครับผมถามที่ครูแอลครับ ครูแอลครับ ตอนที่เราเริ่มใช้ครั้งนั้นน่ะ ผมคงไม่พูดถึงแล้วเพราะได้ราคามาแล้วถูกไหมครับ
ค่ะ
ได้ทั้งเรื่องของน้ำหนักเรื่องอะไรมาดีมากดีมากเลยถูกไหมครับ
ค่ะค่ะ
ตอนนี้พอหลังจากเก็บผลผลิตไป15 ตันครั้งนั้นอ่ะ คราวนี้เราเริ่มใช้สูตรใหม่ มาเมื่อตอนไหนครับครูแอลครับ
เดือนพฤศจิกาค่ะเดือนพฤศจิกา57
57นะครับ
ใช่ค่ะใช่
ตอนนั้นครูแอลอะครับได้เห็นผลยังไงของการใช้สูตรใหม่ครับ
ใบจะเริ่มหนานะคะแล้วก็ใบจะเขียวเข้มนะคะแล้วก็ ใบก็จะสวยนะคะเป็นมันวาวเลยนะคะแล้วก็ปัญหาโรคพวกราพวกหนอนอะไรพวกนี้ก็ค่อนข้างจะรบกวนน้อยน้อยลงค่ะ
ก็หมายความว่าเรื่องโรคเน่าอะไรต่างๆตามต้นไม้ของเราที่เรียกกันว่าไฟท็อปถูกไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
การเน่าก็ลดลงไปนะครับใบก็ใหญ่ขึ้นหนาขึ้นนะครับเป็นมันนะครับที่สำคัญแมลงรบกวนน้อยด้วย
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะใช่
อันนี้เราใส่พวกสารอื่นที่เกี่ยวกับเรื่องการทำลายศัตรูพืชไปเพิ่มเติมไหมครับ
ใช้นะคะแต่ว่าค่อนข้างจะใช้น้อยมากอย่างเช่นแต่ละครั้งเนี่ยจะใช้แค่ตัวเดียวแล้วก็เปอร์เซ็นต์การใช้ของยาเนี่ยน้อยน้อยมากอย่างเช่น 25%เนี้ยเราใช้แค่บางที100ถึง200ซีซีต่อน้ำ200ลิตรเนี้ยค่ะ
อ๋อครับ
น้อยมากค่ะ
ครับ ดังนั้นก็หมายความว่าตัวสูตรใหม่เนี่ยช่วยเราไปเรียกว่าทุเลาเบาบางเรื่องของสารเคมีในการฆ่าแมลงลงไปด้วย
ใช่ค่ะใช่ใช่
ถูกไหมครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือเห็นความต่างตรงที่ใบเนี่ยจากสูตรเดิมมาสูตรใหม่ปัจจุบันเนี่ยใบนี่บอกหนาขึ้นเลย
หนาขึ้นหนาขึ้นค่ะ
โอ้คำว่าหนาขึ้นเนี่ยหมายความว่าเราสังเกตจากอะไรครับคำว่าหนาขึ้นเนี่ยหรือมันขึ้นเนี่ยเราสังเกตจากอะไรเราดูด้วยตาหรือว่าเราเข้าไปดูใกล้ๆแล้ว
ดูใกล้ๆนะคะสังเกตดูแล้วก็จับเนี่ยใบก็จะแบบมันหนาขึ้นมันใหญ่ขึ้นเงี้ยนะคะประมาณนี้
การหยิบมันมีความบีบเบิบอะไร
ใช่ใช่พอบีบใบมันจะกรอบนะคะ
มีน้ำหนักของใบด้วย
ใช่ใช่มันมีน้ำหนักของใบด้วย
อ๋ออันนี้ก็ถือเป็นความรู้สึกของเรา
ใช่
ซึ่งแตกต่างจากความรู้สึกทั่วไปที่เราเคยไปดูมาถูกไหมครับ
<laughs> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาละครับถึงตรงนั้นวันที่เราเห็นขนาดนี้นะครับดูแลมาจนถึงตั้งแต่เดือนพฤศจิกาธันวามกรากุมภาเราก็เห็นว่าช่วงนี้เป็นช่วงอะไรครับ
ช่วงดอกค่ะช่วงดอกกำลังอยู่ในช่วงของมะเขือพวงใหญ่แล้วก็จะกำลังจะบานอยู่นะคะช่วงนี้ตอนเนี้ย
ครับพอเป็นมะเขือพวงใหญ่อย่างนี้ที่เราเห็นกันขนาดนี้ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ลักษณะอย่างนี้ต่างกับปีที่แล้วอย่างไรตอนที่ได้มา15 ตัน
ก้านมันจะใหญ่ยาวนะคะสมบูรณ์เปอร์เซ็นต์การติดนี่ค่อนข้างจะสูงเยอะพอดูจากก้านเนี่ยมันสมบูรณ์นะคะ
ถ้าลักษณะก้านแบบนี้ในฐานะชาวสวนที่เป็นครูด้วยถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
จะต้องเป็นนักการศึกษาด้วยการศึกษาทุกอย่างจะต้องมีหลักเหตุหลักผลเพื่อจะบอกผู้อื่นต่อไปถูกไหมครับนั้นครูแอลครับถ้ามันก้านอย่างนี้แตกต่างกับก้านของปีที่แล้วอย่างไรอีก
มันยาวกว่านะคะมันยาวกว่าปีที่แล้วเพราะว่าเหมือนปีนี้เราใช้มาเต็มปีตลอดตั้งแต่เริ่มสะสมอาหารแล้วก็บำรุงดินมาตั้งแต่ต้นเลยนะคะมันช่วยให้พืชมันเกิดความแข็งแรงทนทานต่อสภาพดินฟ้าอากาศต่อโรคต่อแมลงอะไรพวกนี้ได้หมดเลยมันทำให้พืชมันสมบูรณ์เกิดความสมบูรณ์เท่าที่ดูอะ
ครับ
นะคะ
ก็สมบูรณ์มาก
ใช่ค่ะ
สมบูรณ์ที่เรียกว่าพร้อมสำหรับการรองรับการมีผลผลิตในวันข้างหน้า
ใช่แล้วก็เป็นการลดต้นทุนพวกยาฆ่าแมลงนะคะพวกยาราอะไรพวกเนี้ยมันช่วยให้คนที่ทำอ่ะปลอดภัยกับการใช้ด้วยเพราะมันเป็นชีวภาพถูกต้องไหมคะ
อินทรีย์ด้วยนะครับ
อินทรีย์ด้วย
ที่สำคัญครับครูแอลครับผมอยากรู้ว่าเมื่อเราไว้ดอกขนาดนี้เห็นว่าติดทุกต้นไหมครับ
ทุกต้นเลยค่ะทุกต้น
นี่มีทั้งหมด240ต้นใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่
ติดทุกต้น
ใช่ค่ะ
คำว่าติดทุกต้นก็หมายความว่าทุกกิ่งทุกก้านเลยหรือไงครับ
ก็มันจะมีอยู่บางต้นมีเล็กน้อยนะคะไม่กี่ต้นที่มันมาไม่เต็มต้นแต่ถ้าเทียบมันก็คือเหมือนกับ100%เพียงแต่บางต้นมันอาจจะมาไม่เต็มกิ่งเงี้ยนะคะ
อ๋อก็ถือว่าทุกต้น
น้อยน้อยถือว่าทุกต้นค่ะ
นะครับ แล้วแต่ละกิ่งก็ถือว่ามีพร้อมเลย
ใช่ค่ะ
เพื่อจะรองรับผลผลิตในวันข้างหน้า
ใช่ค่ะ
อย่างเนี้ยอย่างต้นเนี้ยนะฮะอายุ6ปี6เดือนเนี่ยครูแอ๋วจะไว้สักกี่ผลกี่ลูกกันครับเนี่ย
ก็ถ้าคิดว่านะความสมบูรณ์ของต้นกิ่งก็ใหญ่70-80นะคะ70-80
70-80 มั่นใจเพราะเราเห็นกิ่งใหญ่ด้วย
ใช่กิ่งใหญ่ด้วย
หมายว่ากิ่งเราก็สมบูรณ์สิครับ
ใช่ค่ะ
นี่ถือว่าสมบูรณ์สุดขีดไหมครับในลักษณะของ6ปี6เดือน
สมบูรณ์สุดขีดพูดง่ายๆใช่ใช่
สุดขีดเลยนะครับ ด้วยหัวใจของเรา ถ้าปีที่แล้วตอนที่เราใช้สูตรดั้งเดิม ผลของมันครับลักษณะผลมันมีน้ำหนักอย่างไรครับ
3 กิโลกว่า
ขึ้นไป
ขึ้นไปหมดเลยค่ะหนามสวย
น้ำสวยนะครับ
เปลือกบาง
เปลือกบาง
รสชาติอร่อย อันนี้การันตีได้เลยว่ารสชาติอร่อยมากไปนี่
เนอะฮะ
ใช่ค่ะ
รสชาตินี่ถือว่ามาเป็นอันดับหนึ่งเลย
ใช่ค่ะ
ตามที่เราเนื่องจากเราเป็นครูแล้วก็คุ้นเคยกับสวนเกษตรมาตลอดเวลาถูกไหมครับถ้าเป็นอย่างนี้
ใช่ ใช่ค่ะ
ปีนี้ของเราเนี่ยซึ่งมีสูตรใหม่เข้ามาเนี่ยคาดว่ารูปทรงผลที่ดูจากดอกแล้วเนี่ยการเป็นรูปทรงผลเนี่ยจะน้ำหนักขนาดไหนครับ
ก็คิดว่า3 โลกว่าแล้วก็ AB เยอะ
โอ้โห
<laughs> AB เยอะ
3 โลกว่า AB เยอะก็หมายความว่า 70-80 ลูกต่อต้น AB 3 โลขึ้นไปไม่เกิน5 โลใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เพราะลักษณะที่เราบำรุงมาดูมาดีนี่นะฮะคาดว่าถ้าดูแล้วหัวใจของเราขีดไว้ที่กี่ตันครับ
30 ตันนะคะแต่ว่าน้องที่เขาทำอยู่นะคะคิดว่านะคะ40เขาคาดหวังถึง40แต่ถ้ามองนะคะถ้าเกิดว่ามันผ่านการหลุดร่วงไปได้นะ40 ตันมีโอกาส
นี่ก็ถือว่าสวนของครูแอ๋วนะครับท่านเป็นคนที่มีบุญมากนะครับ <laughs> ถือว่าเป็นบุญอันยิ่งใหญ่เลยที่มีลูกน้องนะครับผู้จัดการสวนผู้ดูแลสวนได้มาชี้ช่องทางของความสุขทางการเกษตรให้ท่านได้รับรู้นะครับโดยเฉพาะผู้ดูแลสวนบอกว่ามันมากกว่านั้นครูแอ๋ว <laughs> ที่ครูแอ๋วคาดไว้แค่30ตันน่ะถึง40ตันเลยนะครูเผลอๆเลยกว่านั้นอีกนี่ก็คือการที่มีร่วมบุญกุศลกันมาดูแลสวนไม่พอยังหาสิ่งดีๆมาบำรุงสวนด้วยที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับในฐานะที่ได้เข้ามาดูแลเข้ามาดูถึงความเจริญเติบโตความรุดหน้าทั้งสูตรเก่ามายังสูตรใหม่แล้วก็พัฒนาต่อไปในวันข้างหน้าเนี่ยครับ
ค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างครับ
นะคะวันนี้ก็ตั้งแต่2ปีที่แล้วที่เข้ามาครั้งแรกนะคะเทียบกับวันนี้ที่เข้ามาอีกครั้งหนึ่งแตกต่างเยอะมากนะคะแตกกิ่งก้านสาขาเยอะมากๆเลยค่ะดังนั้นก็คือให้ทุกท่าน ที่ยังไม่เคยได้ใช้นะคะ ให้ตัดสินใจใช้แบบมั่นใจนะคะ มั่นใจไม่ต้องเปลี่ยนใจเลย เพราะว่าทุกอย่างคำตอบคือต้นไม้ค่ะนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอ้โหในฐานะของครูแอลเองนะครับมองเรื่องนี้ในการลดต้นทุนโดยชาวสวนทั่วไปเพราะครูแอลก็ทำมาก่อนล่วงหน้าถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ทำมาถึง5ปีกว่าๆถูกไหมครับแล้วก็มาเจอคู่หูมหัศจรรย์พร้อมทั้งสารเพิ่มประสิทธิภาพทางดินครูแอลคิดว่าการลดต้นทุนของเรากับในอดีตที่ทำการเกษตรมาเนี่ยมันมากน้อยกว่ากันคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อย่างไรครับ
ก็คิดว่าลดนะคะเพราะว่าจากเมื่อก่อนเนี่ยเราใช้ยาราหรือยาแมลงพวกนี้ใช้หลายตัว
ครับ
นะคะแต่ปัจจุบันเนี่ยก็ใช้เหลือแค่ตัวเดียวแล้วก็เราก็จะไปเลือกใช้ไอ้ตัวยาที่ราคาไม่สูงจนเกินไปนะคะ แล้วก็ หลักๆเราก็ใช้คู่หูตัวเนี้ยในการดูแลในการบำรุงรักษามันทำให้ลดต้นทุนได้เยอะเลยค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เราคิดว่าถ้าสวนเราใช้ทุกครั้งเราใช้100 บาท พอมาใช้3เกลอนวัตกรรมสูตรใหม่เนี่ยเราลดไปสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
สัก 20% เลยนะคิดว่า
นะครับก็เท่ากับใช้ไป
ใช่ค่ะ
80% เองถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
จากการใช้100ลงไปเหลือ 80%
จากเมื่อก่อนเนี่ยฉีดรอบหนึ่งต่อครั้ง7-8 พันนะคะค่ายา
ครับ
ต่อรอบเลยปัจจุบันเหลืออยู่ประมาณสัก
ฮะ
2,000 ค่ายาอะไรพวกเนี้ยค่ะ
อ๋อ
ลดลงเยอะเลย
ก็ลดค่ายาไป
ใช่ค่ะ
นั้นเราใช้ตั้งเยอะนะครับในสวนเกือบ240กว่าต้นเนี่ยถูกไหมครับจำนวนมหาศาลอย่างนี้ก็ถือว่าลดลงไปมากมายนะครับสำหรับเกษตรกรท่านที่กำลังมองหาสิ่งที่เป็นการลดต้นทุนก็ไม่ธรรมดาครับสำหรับครูแอลนะครับครูแอลครับอยากจะฝากสิ่งที่ให้พี่น้องเกษตรกรท่านที่กำลังมีทุเรียนแบบเราแล้วก็ขาดการดูแลนะครับไม่มีใครมาแนะนำตั้งแต่ผู้ดูแลสวนจนถึงที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ไม่มีใครแนะนำเราเลย
ใช่ค่ะ
อยากให้ความมั่นใจเหล่านั้นไปสู่เกษตรกรท่านอื่นครับ
ก็ให้ลองเปิดใจใช้ดูนะคะแล้วก็จะรู้เลยว่าผลลัพธ์ของคู่หูเนี่ยมันดีอย่างไรนะคะ
โดยเฉพาะสูตรใหม่
ใช่โดยเฉพาะสูตรใหม่
ครับ ครับผม